สวัสดีครับพี่น้อง ครับตอกสั่นหนูบ่าวไทบ้าน ครับ พี่น้องนี่ก็เริ่มเข้าฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วครับใกล้สิได้ล่าเต็มตัวแล้ว พี่น้องก็สั่งมาหลายแล้วตอก ครับล็อตใหม่มาอีกแล้วครับตอกนี่ครับ ครับบ่ส่งบ่ทันก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าก็ ผมก็เร่งมือซุมื้ออะครับ เฮ็ดส่งครับนี่ครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาตามนี้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปอีกเทื่อนึงครับเบอร์โทร นี่ครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ไลน์มีสองไลน์ครับ แอดมาไลน์ใดก็ได้ครับ นี่ครับ ติดต่อมาทางนี้แหละครับพี่น้องหรือว่าติโทรมาก็ได้ครับสนใจโทรสอบถามโทรถามก่อนได้ครับ ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้าครับเบอร์เก่าครับ นี่ครับ นี่ครับ มาแล้วรอบครับตอกเม็ดแตงครับ มันก็อาจสิมืดจักหน่อยนะครับทายยามคืนครับบ่ค่อยมีเวลาเริ่มเกี่ยวข้าวแล้ว ครับพี่น้อง ตอกเม็ดแตง ตอกติ้วก็มีครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมา ถามก่อนก็ได้ครับ มือใหม่หัดสั่นหรือว่า มือมืออาชีพเพิ่นก็บ่ยากแล้วเพิ่นก็สั่งตอกติวแล้วแหละมืออาชีพเพิ่นสั่นประจำ นี่เป็นตอกติวครับ ครับตอกติว ตอกติวตอกเม็ดแตงมีพร้อมเลยพี่น้องครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับเด้อ นี่ผมก็ไม่แจ้งข่าวว่าของมีอีกแล้วครับบางหันหมด เหมือนผมเฮ็ดบ่ทันครับนี่ ครับนี่ ครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับนี่แอดไลน์มาหรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้ครับนี่ ตามนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเงินปลายทางคือเก่าเหรอครับ มีที่จัดเก็บไปให้พร้อมครับก็บอกจัดเก็บใส่ไปให้เรียบร้อยครับ พี่น้องท่านใดโทรมาสั่ง มีที่จัดเก็บแถมให้เรียบร้อยครับพกไป สั่นได้สบายครับบ่ต้องย้านมันหักครับไปฮอดหม่องยังค่อยโปะออกมาสั่นครับ นี่ครับ แอดไลน์มาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ครับ ครับสนใจก็โทรมาหรือว่าแอดไลน์มาครับครับสวัสดีครับ